ต้อง ถูกต้อง ถ้าอันนี้เป๋นข้าวโพด อันนี้เป๋นหยังจ๊ะ อันนี้เป๋นหยังเนี่ย นี่เนี่ย นี่เนี่ย ขมๆ เนี่ย
ตี้ตั๋วมักเนี่ยจ๊ะ
ตี้เปิ้นเอาต้มเนี่ย ฮะ
บ่าไห้ว่ะ
เออ เปิ้นบ่าไห้ บ่าไห้
มะละเนี่ยปอเนาะ มะละ มะละ ตี้เปิ้นเอาต้ม เออ มันเหมือนมะไห้ขมๆ เออ น่าจะ โอเค ปอได้ละ เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย มันอยู่กับหมอนี่ก็มีอุปกรณ์ แต่เพราะฉะนั้นต้องจี้ อันนี้ผักอะหยัง มันจี้ มันบอก จริงๆ เวลาเฮาแนะนำ เวลาเปิ้นไปตี้บ้าน เพราะอุปกรณ์ทั้งหลายมันอยู่ตี้เฮาแม่นก่อเจ้า เพราะฉะนั้นต้องแนะนำหื้อเปิ้นว่า เวลาไปบ้านน่ะ แนะนำหื้อญาติเปิ้นน่ะจี้เอาว่า อันนี้ผักหยังนะป้อ เออ อันนี้กิ๋นเนี่ย อันนี้ผักหยังเนี่ย เวลาเฮาเยียะข้าวกิ๋น ผักบ่ว่ากิ๋นเนาะ อันนี้ผักหยังเนี่ย อี้นะเจ้า
ก็บอกได้นะ ถามได้เลย
คือถาม เป๋นก๋านฝึกสมองเจ้า เฮาฟังบอกเตียวว่าเป๋นผัก วันนี้เยียะหยังหื้อกิ๋น วันนี้เยียะนี่หื้อกิ๋นเน่อ ส่วนเยียะแก๋งเขียวหวานหื้อกิ๋น อันนี้หยังเนี่ย มะเขือ อย่างเงี้ยเนาะ เฮาใจ๊สิ่งในชีวิตประจ๋ำวันเลยนะเจ้า สมองเปิ้นจะดีขึ้นนะน้องเน่อ ก๋านเสื่อมของสมองเนี่ย เซลล์สมองมันจะต๋ายจ๊าลง เออ นี่ใจ๊ของบ้านเฮาเลย เออ ถูกหมดละ อันนี้หายห่วงนี่ เออ นี่ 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 อันนี้ก็หยังก็ มะเขือนี่ละ มะละ เออ เราไอ้ป้อบ่าไห้เนี่ย ไอ้ป้อบ่าไห้เนี่ย แล้วอันนี้ละ โอ้ อยู่สุดยอด สุดยอดนะ เพราะฉะนั้น อันนี้เปิ้นจ๋ำได้อยู่ ดังนั้น ผัก หรือว่าอาจจะชวนเปิ้นไปฮดน้ำอย่างนี้ก็แล้วแต่ อันนี้ผักอะหยังอี่ป้อ อย่างนี้ มันถามแล้วมันจะดีขึ้นเลยเจ้าเนอะ เออ เนี่ย เฮาก็ทำง่ายๆ นี่แหละ สุดยอด ข้อนี้ก็ได้เต็มนะเจ้า อี่ป้อก็ได้เต็มตวย อันนี้อะหยังนี่ ตั๋วหนังสือ เออ อี่ป้อลองว่าผ่อลอ หื้ออู้กำเน่อ มะกรูด มะนาว มะพร้าว ส้มโอ ลองว่าผ่อลอ ว่าพร้อมกั๋นลอ เออ ว่าอัน ว่าตะกี้หมอว่าหยังก่อ
มะกรูด มะนาว ส้มโอ
แล้วไม่ขาดอย่างมะอะ มะกรูด มะนาว มะพร้าว ส้มโอ ไชโย หูหิ้วเนี่ยป้อ เออ เอาว่าใหม่ ว่าใหม่ หนึ่ง มะ มะเขือ เออ มะเขือ มะเขือ เดี๋ยวก่อนเนอะ ไอ้ป้อ มะกรูด มะนาว มะพร้าว ส้มโอ ไชโย หูหิ้ว นึกถึงสมัยก่อน ป้อเกยฮ้องเพลงว่าไชโย หูหิ้วนั่นแหละ เออ มันจะมีมะกรูด แล้วก็มะหยัง
มะนาว
เออ มะกรูด มะนาว มะหยังแหม อยู่บน อยู่บน ต้นมันอยู่บน
สูงๆ ไง
ก็สูงๆ ไง ตี้เปิ้นเอาน้ำมากิ๋นเหมาะน่ะ มะหยัง มะพร้าว เอามะพร้าว แล้วหยังแหม แอ่งกลมๆ สีส้ม แอ่งกลมๆ
ติดเฮียนนั่นน่ะ
เออ แล้วก็ เออ แล้วติดเฮียนนั่นน่ะ แล้วมันจะส้มหน่อยนึ่ง มาแกะกิ๋น ป๋นแถว เป๋นแถวเนาะ มีไหนมะกรูด มะนาว มะพร้าว ส้มโอ ชโย โห เป๋นของนี่ เออ ซ้ำบ่เกยหันมา เพราะฉะนั้นข้อนี้ได้อยู่ เพราะว่าเป๋น บ่าโอ เออ บ่าโอ แต่ว่าต้องขึ้นเลยนะ ต้องเอาขึ้นแล้วมาเดี๋ยว ได้อยู่คนเดียวอยาก เออ ได้อยู่คนเดียว